ครับพบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ วันนี้ลงจอดเราแน่นขนาดไปด้วยรถบรรทุกนะครับ ทั้งที่ยังไม่ได้ต่อตัวถังแล้วก็ต่อตัวถังเสร็จมาจากอู่หลายรุ่นหลายแบบเลยนะครับ ที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้นะครับ เป็นรถ 10 ล้อ 2 เพลานะครับ FXZ 360 แรงม้านะครับ อันนี้ก็เป็น FRR นะครับ ตู้ห้องเย็น 210 แรงม้า ตู้ยาว 5 เมตรครึ่งนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น 6 ล้อเล็ก NMR 130 แรงนะครับ ตู้ห้องเย็นเช่นกันพร้อมระบบต่อไฟภายนอก 3 เฟสนะครับ 380 โวลต์ น้องเล็กเราก็มีนะครับ NLR 4 ล้อบรรทุกนะครับ 130 แรงม้า ส่วนคันนี้ก็จะเป็นหัวลากนะครับกำลังติดฟิล์มอยู่นะครับ GXZ 360 นะครับ อยากชมรุ่นไหนตัวไหนบอกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะฮะ นี่ ร้านวัสดุก่อสร้างก็มีครับ 6 ล้อดัมตัวเล็กนะครับ NMR 130 แรงม้ากระบะดัม3 เมตร คันนี้ก็จะเป็น สำหรับงานขนส่งนะครับ FRR 210 แรงม้าตู้แห้งประตู 10 บานนะครับ คันนี้ยาวเฟื้อยเลย ต่อแชสซีเพิ่มความยาวตู้ด้วยนะครับ นี่ก็อีกคันนะครับ เป็นหัวลาก GXZ 360 กำลังติดฟิล์มอยู่ รอที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ อยากชมคันไหนกันบ้างนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดให้ดูนะครับ